เอศุภชัยเผยภาพซึ้งนักแสดงหนุ่มที่เคยปั้นมาลาบวช นักแสดงหนุ่มมากฝีมืออย่างพลพูนพัฒน์ อรรถปัญญาพลเดินทางไปหาเอศุภชัยนักปั้นมือทอง ผู้ปลูกปั้นมาในวงการพร้อมพานขอขมาพี่เอเพื่อลาบวช โดยเอศุภชัยได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวระบุข้อความบอกว่า พลพูนพัฒน์ชื่อที่พี่เอตั้งให้พี่พลมาลาบวชพี่พลบอกว่ามาลาพี่เอคนแรกเลย จริงๆพี่พลคือเด็กในสังกัดพี่เอที่พี่เอบินนั่งเครื่องไปรับมาจากเชียงใหม่ที่มาแต่งงานกับน้องสาวแท้ๆของพี่เอ เป็นช่วงที่พี่เอห่างไปสองปีแล้ววันหนึ่งมีเด็กน้อยน่ารักมากมาวางไว้ที่บ้านพี่เอก็คือเลโอ เป็นพ่อของหลานพี่เอเลโอเลน่าพี่เอขออโหสิกรรม ตามที่พี่พลยกพานมาขออโหสิกรรมในทุกๆเรื่องขอให้พี่พลบวชอยู่ในผ้าเหลือง บุญกุศลนี้จะได้ถึงตัวคนที่พี่พลรักในทุกๆคนนะคะอนุโมทนาสาธุบุญนะคะ